กลับเข้าสู่รายการ Music for You เพลงเพราะๆเพลงดีๆเราจัดเพลงนี้ให้กับคุณ
Music for you ส่วนเรื่องเมาส์เราก็มีเราจะเมาเรื่องนี้ให้กับคุณค่ะ และตอนนี้ขอต้อนรับพี่ภูมิแล้วก็น้ำ
นะ
AF11 ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ โห
โอ้ย
ตัวจริงนี่สวยหล่อมาก
ใช
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณค่รับ
โอ้นี่ไม่มีทองเลยนะ
ไม่มีครับอย่างเดียว
ครับ
มา
ไม่มี
นี่เป็นครั้งแรกที่เราแบบได้ร่วมงานกันจริงจังนะ
ใช
ครับผ่ม
ได้มานั่งคุยกันอย่างนี้นะคะค่ะ
เออ ใช่
หลังจากออกจากบ้าน AF มาทั้งสองคนได้ทำอะไรบ้างค่ะ
ก็ที่ทำร่วมกันก็จะเป็น AF11 The Series ค่รับ
ใช
มีเล่นซีรีส์ด้วยกันทั้ง 12 คนเลย เป็นมินิซีรีส์ 5 ตอนครับผม
ใช่ค่ะก็มีไปโปรโมทเพลงบ้างมีออกซิงเกิลของแต่ละคนแล้วเราก็ไปโปรโมทออกตามรายการต่างๆแล้วก็อย่างนี้มา
อืม ค่ะ
Music for You
อ๋อนี่อยากจะทราบก่อน
ใช่
AF นี่ทำอะไรมาไหมฮะ
ก่อนที่จะเป็น AF คือความจริงแล้วเราสองคนเป็นแบบเป็นนักร้อง
ใช่
อ๋
แล้วร้องกลาง
เป็นสายนักร้อง
อ
คืนครับ อย่างน้ำนี่ก็ร้องที่ร้านผมจะร้องที่โรงแรมครับ
ร้องตามร้านน้ำจะร้องตามร้านแต่ว่าพี่ภูมิจะร้องตามโรงแรม
อ๋อเฮ้ย
โอ
แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีอีกอย่างหนึ่งคือเป็นครูสอนร้องเพลง
โรงแรม้
ครับ
ด้วย
มีรับ
โอ้โห
พี่ภูมิเป็นครู
ใช
สอนร้องด้ว่
สอนร้องเพลงด้วยเหรอ
ใช
ยใช่ครับ ใช่ค่รับ
โอ้ยคุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องพี
ต่อไปนี้ก็มีที่เรียนฟรีแล้ว
ดีอ่ะ
ถามถึงซิงเกิลหน่อยครับซิงเกิลเป็นไงครับตอนนี้
ครับผมก็มีอัลบั้มมันค้างของพวกเราทั้ง 12 คนครับผมซิงเกิลของผมชื่อว่าพื้นที่ความจำครับผม
อ่าใช่ค่ะ
พื้นที่
ค่ะ
พื้นที่ความจำ
ความจำอยู่ตรงไหน
เดี๋ยว
ไอ้นี่มัวแล้วครับ
ไม่ เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ไม่ได้ทันตรงเนื้อหรืออะไร inner ตรงนี้
เพลงพื้นที่ความจำนะครับเป็นแนว
โอเค
R&B
อืม
ก็พี่แม็กซ์สลันได้เข้าไปในบ้าน AF นะครับในระยะเวลาที่เราอยู่ที่นู่นแล้วก็คุยกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อืม
เรื่องของมุมมองความรักไม่ว่าจะมีรักใหม่กี่ครั้ง
อืม
ครับ
พื้นที่ความจำก็ยังมีแต่เธออยู่อ๋อ
สี่ห้องหัวใจมีแต่เธอ
ครับผม ครับอันลูกทุ่ง
โอเค
แล้วอ่ะ
ค่ะก็น้ำนะ
ของน้ำ
น้ำค่ะ
คะก็ อัลบั้ม AF11 มันค้างเหมือนกันนะคะก็เพลงปากดีไม่มีที่ไปค่ะเพลงปากดีไม่มีที่ไปเนี่ยเป็นแบบว่า
ค่ะ
soul rock เป็นร็อก modern rock ใช่เราก็จะแบบว่าแนวร็อกนิดๆเพราะว่าเพลงก่อนหน้านี้คือยังร็อกไม่พอสำหรับเราอะไรประมาณนี้
อ๋อ ใช่ไหมแต่นี้ก็โอเคนะเข้าทางแล้วนะ
โอเคค่ะถามจริงๆแล้วชอบทั้งสองเพลงนะ
อืม
ชอบเพลงนั้นก็จะเป็นแต่ว่าจะเป็นแนวในแนวแบบว่าใสๆ
อ่า
เบลเบลซึ่งไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
อ๋อไม่ใช่เราอะไรอย่างงี้
ซึ่งจะเหนื่อยนิดนึง
จะเหนื่อยนิดนึงมันต้องแอป
โอเคค่ะแล้วก็ได้พูดกันไปพอหอมปากหอมคอนะคะได้รู้ว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นมายังไงก่อนที่จะเข้ามาบ้าน AF นะคะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงเพราะเลยส่งเข้าเพลงตัวเองหน่อย
ส่งเพลงก็สำหรับเพลงที่ดีที่สุดสำหรับปีนี้นะคะปากดีไม่มีที่ไปเชิญเลยค่ะ
ไปฟังกันเลย
เมื่อเบรกที่แล้วเราได้พูดถึงช่วงอดีตผ่านไป
ค่ะ
มาปัจจุบันบ้างว่าตอนนี้หลังจากที่ออกจากบ้าน AF เนี่ยทำอะไรมาบ้าง
ตอนนี้ก็เดินสายโปรโมทเพลงเป็นหลักๆก่อนค่ะแล้วก็มีถ่ายซีรีส์เพิ่งจบไป
ครับ
อ่า
แล้วตอนนี้นั้นมีละครของน้ำด้วยเรื่องนึงแต่ว่าหลักๆเราก็จะแบบว่ายังรักการร้องเพลงของเราอยู่
ค่ะ
ใช่ เอาพี่ภูมิ
ค่ะ
ครับก็ที่เพิ่งถ่ายจบไปก็จะเป็นซีรีส์ AF11 The Series นะครับก็น่าจะ
ค่ะ
ครับ
ได้ชมกันเร็วๆนี้ครับ
วันนี้นะคะเราก็ได้พูดคุยกันหลายเรื่องมากๆเลยค่ะสองคนนี้ได้รู้จักเขามากขึ้นด้วยนะคะแต่ก่อนไป
อืม
ครับ
เราอยากฟังสด
อ้าว
ครับ
ๆเมื่อกี้ยังไม่ได้ร้องเลยเพลงอ่ะเดี๋ยวให้น้ำร้องก่อนเพลงที่เปิดไปเมื่อสักครู่นี้
ได้งั้นลองก่อนก็ได้ค่ะ เพลงที่แบบไปสักครู่นะคะปากดีไม่มีที่ไป
Sample
สองสามเก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า จีจีไม่มีแล้วไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาทีไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไปเพราะหัวใจอยู่ที่เธอ
โอ้ พี่ภูมิ
ว้าว
ครับพื้นที่ความจำได้ครับผม
วอร์มเสียงพร้อมยัง
โอ้ยพี่บุ๋มเขาพร้อมตลอดแหละมา
ได้นะ มา
One two เธอยังคิดถึงกันไหมที่ยังเป็นเหมือนฉันบ้างไหมที่ไม่ว่าเริ่มต้นไปกับใครฉันไม่เข้าใจใจมีแค่เธอกลับมาที่จุดเดิมก็หัวใจไม่มีที่ไป ก็แม้พยายามสักเท่าไรพื้นที่ความจำมีแต่เธอ
โอ้
โอ้ยก่อนที่
ย
ครับ
จะไปวันนี้ให้ฝากผลงานก่อนละกันว่า
ได้เลย
ครับ
สามารถติดตามพวกคุณเนี่ยได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ขายเลยขายเลย
ครับผม ครับก็ฝากอัลบั้ม
ทั้งอัลบั้มเลยละกัน
ค่ะ
AF11 มันค้างนะครับผม
12 เพลง 12 สไตล์นะคะรับรองว่าต้องมีสักเพลงหนึ่งที่เหมาะกับคุณแน่ๆปีนี้
ใช่
ครับ
บอกเลยว่าเพลงดีมากๆ
ใช่แล้วก็ฝาก
ค่ะ
AF11 The Series นะครับผมคาดว่ากลางปีนี้จะได้ดูกันแน่นอนเอาจริงๆแล้วก็มีไม่บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่าไม่บอก
แหมเขารู้แล้วแหละอย่างเงี้ย
โอ้มีพิรุธมาก
AF11
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะพี่ภูมิแล้วก็น้ำ AF11 มากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เลยค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และที่ขาดไม่ได้นะคะสถานที่สวยๆที่นี่นะคะ True Coffee ค่ะสาขา Central World
ว้าว
เย้ แล้วอย่าลืมนะครับผมมาติดตามกับรายการเรานะครับผม Music for You ทุกวันพุธนะครับ 4 ทุ่ม 45 ทางช่อง True for You
True for You สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บาย
Bye.